สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครดาบฟันวิญญาณนะวันนี้จะเป็นคิวของมุรามาสะนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าผมเรียงตัวถูกหรือเปล่านะต่อจาก กาเทงเคียวโคสึจะเป็น มุรามาสะส่วนจากมุรามาสะเสร็จก็จะเป็นโซเกียวโนะโคโตวาริแล้วก็จะเป็น เซ็มบงซากุระแล้วก็จะเป็นอาจิโซงิจิโซนะน่าจะถูกนะเพราะถ้าเรียงจากแนวหลังถ้าเรียงจากข้างหลังมาก็คืออิจิโซมาล่าสุดแล้วก็จะเป็นเซ็มบงนะแล้วก็ถัดไปก็ตัวที่มาล่าสุดเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยผมไม่ชัวร์แต่ว่าผมไปลองไล่ดูจากช่องอื่นแล้วนะก็คือโซเดโนะจะมาหลังมุรามาสะนี่ก็คือมุรามาสะจะมาก่อนน่าจะถูกนะโอเควันนี้เป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณอย่างมุรามาสะนะซึ่ง คนใช้ดาบจะคือโคกะแต่ว่าในนี้ก็คือไม่มีนะในเกมไม่มีตัวละครโคกะโคกะมันเป็นตัวละคร ตระกูลคุจิกินะซึ่ง จำรูปไม่ได้มันก็เป็นไงนั่นแหละช่างเถอะโอเค มุรามาสะเป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณสายมังกรความชำนาญโจมตียืดเวลา carry ตีแนวหลังเป็นตัวละครดาบฟันวิญญาณตัวแรกที่เป็นสาย damage แบบค่อนข้างจะเต็มตัวแล้วแบบตีค่อนข้างแรงมากไม่นับกับ คาเซชินิเพราะคาเซชินิมันตีตัวเดียวนะโอเคมาเป็นตัวละครตีแนวหลังหน้านี้ก็คือนานๆทีจะมีมาทีนึงนะส่วนมากตัวละครตีแนวหลังดีๆไม่ค่อยมีโอเคมา skill แรกความยึดติดที่พัวพันสร้างความเสียหายใส่ศัตรูสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรูถ้าติด skill ย่อยก็ skill ครั้งนี้เพิ่มอัตราคี 20% แล้วก็มีโอกาส 30% ทำให้ศัตรูติดโกลาหลนะ แล้วก็ ulti ระเบิดความเดือดดาลสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหลังและไล่ก่อกบฏใส่เป้าหมายโจมตีต่อเนื่อง1รอบไม่สามารถถูกลบล้างได้หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage ฟรีจำนวนมากและ ก่อกบฏที่สร้างขึ้นเมื่อ unit ฝ่ายศัตรูที่มีก่อกบฏก็คือเมื่อ unit ฝ่ายศัตรูแนวหลังทุกตัวถูกโจมตี เขาเรียกอะไรนะศัตรูทุกตัวที่ถูกโจมตีด้วย ulti ใช่ไหมจะติดผลก่อกบฏก็คือแนวหลังอะสมมติแนวหลังคู่ต่อสู้3ตัวใช่ไหมไม่สามารถสังหารทีมเราได้ใน turn ของคู่ต่อสู้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดจะได้รับ damage 100% ของมุรามาสะ damage 200,000 ศัตรูทุกตัวก็โดนไป 200,000 ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันถ้าสมมติศัตรู3ตัวแนวหลังโดนใช่ไหมแล้วศัตรู3ตัวนั้นน่ะฆ่าทีมเราไม่ได้เลยจะโดน damage ทั้งทีม 600,000 หรือเปล่า มันบอกฝ่ายศัตรูทั้งหมดใช่ไหมจะโดนมันจะโดน damage 600,000 หรือเปล่าหรือว่าจะโดนแค่ครั้งเดียว 200,000 นะถ้า 600,000 ผมว่ามันก็ค่อนข้างแรงเวอร์มากเลยนะนี้ ผลก่อกบฏนะก็คือก่อนเริ่มรอบฝ่ายศัตรูผู้ที่ติดผลก่อกบฏจะได้รับ damage 120% ของ Attack ของมุรามาสะก็คือศัตรูตัวนั้นจะโดน Attack ก่อน 120% ของมุรามาสะแล้วก็ เดี๋ยวนะก่อนเริ่มรอบฝ่ายศัตรูของมุรามาสะหากผู้ที่ติดผล หากผู้ที่มีเอฟเฟกต์ก่อกบฏสังหารเป้าหมายได้นะ ก็คือจะมีโอกาสสร้างผลกระหนให้กับตัวมันเอง ต่อเนื่อง1รอบ ผลก่อกบฏทุกครั้งมีผลเพียง1ครั้งใน1รอบ อ๋อ แปลว่าโดน damage แค่200,000นะ ถ้าสมมติ damage มุรามาสะเรา200,000ก็โดนแค่200,000เมื่อมุรามาสะตายลบล้างผลก่อกบฏ ก็คือถ้าศัตรูสามารถสังหารทีมเราได้ ศัตรูจะมีโอกาสติดกระหน แต่ถ้าศัตรูสังหารทีมเราไม่ได้ทีมศัตรูจะโดน damage ทั้งทีมนะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ต่อไป passive 3ดาวแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นตัวละครสายโจมตีก็ต้องเป็นเพิ่มพลังโจมตี ต่อไปจะเป็น passive หลัก ความคำรามสิ้นหวัง มุรามาสะ attack เพิ่มขึ้น 8% ของเลเวล0นะ แล้วก็ก่อนที่รอบศัตรูจะเริ่มขึ้นทุกครั้งที่ก่อกบฏทำงานฟื้นฟู 125 fury และ HP 8% สูงสุดให้กับมุรามาสะ ทุกครั้งที่ฝ่ายศัตรูลดลง 1 คนก่อกบฏที่ทำงานก่อนเริ่มรอบศัตรูจะเพิ่ม damage ขึ้น 20% ก็จาก 100 จะกลายเป็น 120% ถ้าสมมติศัตรูมีตัวเดียว ถ้ากรณี 1-1 ก็ ถ้ากรณี 1-1 ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโดน damage 180% หรือเปล่านะ หรือมันจะโดนแค่ 100% นะนี่ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอเค ต่อไปจะเป็นเป็นโซมังกรอันนี้ 67 ใช่ไหมเดี๋ยวดูตัวอื่นก่อน โอเค 67 เท่ากันนะ แปลว่ามันสูงสุดน่าจะได้แค่4หรือ600นะ ไม่เท่ากับพวกปุยามะกับ ไอเซนไอพวกนั้นมันจะเป็น fury เต็มที่ 1,000 กัน โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นโซสีทองนะ ก็คือตัวละครสาย attack ทั้งหมดอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ต้องอัพอยู่ดี โอเค มา อันนี้ท้ายๆถ้าไม่เป็นอัตราคีอัตราคี damage ก็น่าจะเป็นอัตรา damage น่าจะเป็น3ประมาณ3นี่แหละ เออถูกด้วยเว้ย อัตราคีความแกร่งคีเออไม่ใช่ อัตราคีความแกร่งคีแล้วก็อัตรา damage นะ โอเคเป็นสายโจมตีก็ต้องเป็นประมาณนี้แหละ ส่วน อุปกรณ์ก็จะเป็นดาบเป็นชุดตัวของมันเองเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ส่วนพัฒนาการนะก็น่าจะมีเบียคุยะปะโอเคมีเบียคุยะ อันเนี้ยน่าจะเป็นโคกะนะร่างจริงของดาบฟันวิญญาณร่างจริงดาบฟันวิญญาณ ไม่แน่ใจว่าเป็นโคกะหรืออาจจะเป็นตัวมันเองเวอร์ชันที่แบบว่าดูด Hollow เข้ามานะ อันนั้นไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็นี่จะเป็นอิจิโกะเพิ่ม Attack แล้วก็จะเป็นมุรามาสะ เบียคุยะเซมโบซากุระเพิ่ม Attack เออ นี่เป็นตัวละครสาย Attack ที่เพิ่ม Attack 2ช่องนะแปลว่าตีแรงน่าจะแรงแบบจัดๆเลยนะตัวนี้ แต่ว่าก็น่าจะตัวบางเหมือนกันหน้านี้ ก็ต้องปั้นดีๆเหมือนกัน โอเค ส่วนโซที่แนะนำนะก็ เนื่องจากตัวละครมันเป็นตัวละครสายโจมตี ถ้าแบบเป็นโซของสายฟรีนะที่แนะนำก็แน่นอนต้องเป็นโซคิกับโซทำร้าย เอามี4โซให้ใช้เลยอะ โซทำร้ายนี่เพิ่ม Attack เพิ่มอัตราคีแล้วก็เพิ่มอัตรา damage นี่เลย อันนี้คือโซ1ใน4ที่ใช้ แล้วอันนี้ก็เป็นโซคีเพิ่มอัตราคี ความแกร่งคีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนิดหน่อย แล้วก็จะเป็นทางด้านของโซ โซตึงตา นี่โซตึงตาก็ใช้ได้ damage fury เพิ่มขึ้น ถ้าคิดว่ามุรามาสะเราอัตราคีค่อนข้างสูงแล้วสามารถเอานี้ไปใช้ได้ แล้วก็โซอะไรอีกอะ โซ ผมบอกโซอะไรอีกอันหนึ่งนะ คีทำร้ายตึงตา จอกเกาะปะจอกเกาะก็ใช้ได้นะ เพิ่ม attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็มองข้าม def อันนี้คือกรณีที่แบบเป็นสายฟรีนะ ส่วนสายเติมก็ลองไป adapt ใช้เอาเองแล้วกันนะ ส่วนโซอันที่3ที่แนะนำนะ ก็ถ้าเป็นสายฟรีที่แบบดีๆเลยนะ แนะนำเลยก็น่าจะเป็นอันนี้ เพราะตัวละครมันไม่น่าจะเป็นตัวละครที่เปิดตัวแรกหรอก น่าจะเป็นตัวละครท้ายๆปิดท้ายหน่อยอ่ะประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่เป็นโซเนี้ยเมื่อศัตรู HP ต่ำกว่า 45% จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก หรือไม่ถ้าเป็นสายเติมก็แน่นอนโซฮาริเบล เมื่อ Attack มากกว่า 50% damage fury เพิ่มขึ้นอีก 25% แล้วก็บวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกโคตรดีนะนี้โซนเนี้ยดีมาก แล้วก็โซนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมั้งเอาจริงๆมันสามารถใส่โซอะไรก็ได้นะโซนที่3อ่ะที่บวก Attack ของตัวมันเอง ใส่อะไรก็ได้เลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะ adapt ใช้ยังไงนะ โอเคจะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาดู skill ของตัว มุรามาสะกันเถอะ skill มุรามาสะเดี๋ยวนะขอสักครู่หนึ่ง โอเคมาผมว่า skill มันเท่ดีอะ มา โอเคงั้นตีเถือแรกไม่ได้อ่ะตีแบบตี skill ย่อยนะ นี่จะใช้เป็นเส้นได้นะถ้าใครไม่ดูนะตัวละครมันจะเป็นตัวละครที่ควบคุมดาบฟันวิญญาณได้นะ มันคือผู้ใช้ผลปีศาจ ของโดฟาบิงโกนะ โอเคต่อไปจะเป็น ulti มาดูกัน
貴様らは私の前。
โอเค ศูนย์นี่จะกลายเป็นร่างนี้ร่างที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นพันธะของตัวมันนะไอ้ที่สัมพันธ์อ่ะ โอเคโดนทุกตัว ไอ้ไม่ใช่โดนทุกตัวโดน3ตัวหลังแล้วก็ติดเป็นผลก่อกบฏ แล้วก็ตี skill ย่อยปั๊บปั๊บ อย่างเงี้ยพอจบ turn พอเริ่ม turn ของคู่ต่อสู้จะโดน damage ถ้าศัตรูมันไม่ตายมันก็จะต้องตีทีมเราให้ตายถ้ามันตีทีมเราไม่ตายมันจะโดน damage ทั้งทีมแต่ถ้ามันตีทีมเราตายทีมมันก็ไอตัว3ตัวหลังอ่ะมีโอกาสที่จะติด โกลาหล มันค่อนข้างงงนะแต่ว่ามันแรงมากๆเอาจริงๆพลังโจม skill มันค่อนข้างแรงตัวเนี้ยอยู่ในถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ในระดับ God tier นะแนะนำเลยให้สุ่มนะตัวนี้ นะโดน damage ตายไม่เห็น damage ด้วยเวรกรรม แนะนำให้สุ่มเลยนะสำหรับตัวละครอย่างมุรามาสะนะ แล้วก็ การรีวิวน่าจะจบเพียงเท่านี้นะแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าดูของเซิร์ฟนอกมาแล้ว ที่ spoil ของเซิร์ฟนอกที่ผมเห็นกันมานะที่เขาบอกกัน ก็เขาบอก แล้วก็มีคนทักมาถามผมบอกว่าตัวละครอย่างอิจิโกะ ล่มกับไอเซนพัทไม่เข้านะเพราะว่า เซิร์ฟนอกเขาเคยเข้ากันมาแล้วเขาเลยไม่เอาเข้ามาอีกรอบนึงแต่ว่าเซิร์ฟเราอ่ะมันเอาเข้าอยู่แล้วเพราะเขาก็มีบอกกันอยู่ ตัวละครฉลองครบรอบ UR อิจิโกะ UR ไอเซนคอยติดตามนี่ไอเนี้ยยังไงมันก็น่าจะเอาเข้าอยู่แล้วก็รอติดตามมาแล้วกันนะสำหรับไอเซนแล้วก็ อิจิโกะซึ่งจะทำให้ทีม ทำให้การไต่หอของเราค่อนข้างดีขึ้นอีก แล้วก็การ เขาเรียกอะไรนะ เอาจริงๆ2ตัวนี้ถ้าผมแนะนำนะ เขาก็ยังจัด ไอเซนพัทอะยังอยู่ในระดับ god tier นะที่คุณมาเซสจัดนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ปั้นทุกตัวมันก็ปั้นไม่ไหวอะมันเยอะไปอะ แต่ว่าตัวที่จะปั้นชัวร์ๆเลยก็คือจะเป็นทางด้านของอิจิโกะล่ม เพราะนี่เป็นตัวละคร support นะ แล้วก็ฟื้นฟู fury ทั้งทีมเลย ถ้าแบบยังไม่ปลุกตื่นอาวุธนะ ก็ฝ่ายหลังพันธมิตร เดี๋ยวนะ เพิ่มอัตรา damage เพิ่มอัตรา damage ให้แถวหลังฝ่ายพันธมิตร 2 รอบ หลัง Full Attack ฟื้นฟู 120% แถวหลังฝ่ายพันธมิตร Fully Attack แล้วหลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมาก เพิ่มอัตรา damage ต่อแถวหลังฝ่ายพันธมิตร ฟื้นฟู Fully Attack หลัง เดี๋ยวนะ แถวหลังและฟื้นฟูค่า Fully Attack ต่อแถวหลังและฟื้นฟูค่า Fully Attack หลัง Fully Attack ฟื้นฟู HP ของตัวเอง มันจะมีอันนึงที่มันบอกอยู่นะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอดูอ่านก่อนแป๊บนึงนะ ทุกครั้งที่โจมตีได้รับบรรยากาศ1ชั้นสูงสุด4ชั้น หลังบรรยากาศ3ชั้น Fully Attack โอเคนี่จะเป็น passive หลักของตัวมันเองนะ ทุกครั้งที่โจมตีจะได้รับบรรยากาศ1ชั้นสูงสุดคือ4ชั้น พอบรรยากาศของเราได้3ชั้น Fully Attack ของเราหลังจากฟื้นฟูแถวหลัง จากตอนแรกฟื้นฟู Fully Attack แค่แถวหลังจะกลายเป็นฟื้นฟู Fully Attack ให้แก่ ทั้งทีมของเราเปลี่ยนจากแค่นี่ไงแถวหลังเป็นฟื้นฟูให้ทุกคน เมื่ออิจิโกะอยู่ในสนามจะเปิดใช้ช่วยเหลือ เมื่อแถวหลังฝ่ายพันธมิตรอยู่ในสนามเพิ่มอัตราลด damage ให้คอลัมน์หลังที่อยู่แนวเดียวกันเพิ่ม <laughs> โอ้ยเฟกไม่อ่าน ยากว่ะเดี๋ยวค่อยไปอ่านกันเองแล้วกันนะสำหรับอิจิโกะนะโอเคจะเป็นประมาณนี้คลิปก็ไม่น่าจะยาวมากนะประมาณ10นาทีได้11นาทีโอเคคลิปสั้นๆไปสำหรับวันนี้ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม